เอาละครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ vlog ครั้งแรกของผมนะครับ สวัสดีนะครับผมแอดก้องนะครับท่านผู้ชมก็ เป็นสตรีมเมอร์อย่างที่ทุกคนทราบดีทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเกมมือถือมาสักประมาณ สี่ ปีกว่าๆแล้วนะครับ ช่วงนี้อย่างที่บอกไป เรามีเวลาในการที่จะแบบได้มีโอกาสทำคอนเทนต์ใหม่ๆบ้างนะครับผมก็เลย ได้ทำคอนเทนต์ที่อยากจะทำแล้วก็เล่าให้เพื่อนๆฟังมานานแล้วสักทีหนึ่งก็คือคอนเทนต์เกี่ยวกับพวกห้องสตรีมของผมแล้วก็อุปกรณ์ที่ผมใช้สตรีมนั่นเองอ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเออไม่ใช่ห้องน้ำนะครับ <laughs> เอ่อไปดูนะครับว่าเอ่ออุปกรณ์แล้วก็ห้องสตรีมของผมดีกว่าว่าแบบมันมีอะไรบ้างนะฮะอ่ะไม่ได้ลงรายละเอียดเยอะนะแต่ว่าเดี๋ยวจะพาไปดูแล้วก็เล่าให้ฟังว่าแต่ละอย่างเนี่ยผมซื้อมาใช้แล้วมันเป็นยังไงอ่ะว่าแล้วไปดูพร้อมกัน อันนี้ก็เป็นสภาพห้องของผมนะครับเดินเข้ามาไม่มีอะไรครับเป็นห้องเหมือนสี่เหลี่ยมเปล่าๆเลยแล้วก็ไม่ใช่เพียงเป็นห้องทำงานผมเท่านั้นนะครับเนื่องจากว่าผมใช้พื้นที่ไม่คุ้มนะครับภรรยาผมก็เรียกได้ว่ามีของอะไรที่ไม่มีที่เก็บ <laughs> ก็จะเอามาฝังไว้กับห้องผมนั่นแหละอ่าแต่นี่ไม่ใช่ประเด็นของวันนี้ครับเรามาดูโต๊ะทำงานของผมดีกว่านะฮะก็อันนี้จะเป็นโต๊ะทำงานนะครับซึ่งผมเนี่ย ซื้อมาค่อนข้างจะแบบว่าเอาใหญ่ๆเลยเพราะว่าอุปกรณ์เยอะจริงๆเวลาเราเซตเนี่ยมันไม่ได้มีแค่แบบว่าคอมพิวเตอร์นะบางทีเราต้องแบบคือเราต้องมีพื้นที่ในการวางที่ค่อนข้างลึกถ้าท่านผู้ชมสังเกตดีๆเนี่ยเอ่อมันจะค่อนข้างจะมีความลึกนะครับเยอะมากๆเนื่องจากว่าจะได้วางเนี่ยมีขวดน้ำนะครับมี figure มีทิชช่งทิชชู่ถามว่าทิชชู่ไว้ทำอะไรก็บางทีเอาขนมมากินนะฮะมันก็แบบมีเลอะบ้างนะก็ต้องติดทิชชู่หน่อยไม่งั้นโต๊ะนี่แบบว่าเลอะขนมขนมมันแผลบนะอ่ะแล้วก็ตามนี้เลยที่เหลือก็จะประมาณนี้นะครับมีอะไรบ้างอ่ะ คอมก่อนเลย คือ ซี พี ยู เนี่ย หลายๆคนชอบถามว่าเออพี่เราจัดคอมมาสตรีมเราต้องทำแบบสเปคประมาณแค่ไหนวะ แบบเอ้ยพี่เราต้องมีตังค์แบบ ห้าหกหมื่นเลยหรือเปล่าจริงๆไม่นะถ้าสมมติว่าเราเป็นสตรีมเมอร์เกมแนวมือถือนะครับท่านผู้ชมไม่ได้เล่นเกมแนวแบบคอนโซลเนื้อเรื่องหรือว่าที่สเปค high มากๆเนี่ยอย่างเกมมือถือที่ผมทำอยู่เนี่ยผมจัดมาทุกๆครั้งเนี่ยจะประมาณ สามหมื่นห้าพัน บาทถึง ห้าหมื่น บาทนะครับซึ่งราคานี้เนี่ยต้องยอมรับว่าเป็นราคากลางๆที่คุณได้สเปคกลางๆเลยนะคือแบบว่ามันจะเป็นกลางๆของปีนั้นๆน่ะไม่ได้ดีมากจนเกินไปแล้วก็ไม่ได้เอ่อถึงกับแย่นะครับคืออยู่ในระดับที่ว่าคุณสามารถเล่นเกมได้อย่างลื่นไหลแล้วก็สามารถเอ่อเอามาทำงานตัดตรงตัดต่อเรนลง render อะไรได้แถมเล่นเกมก็ค่อนข้างจะแบบว่าประสบการณ์ดีด้วยนะครับ ถ้าคุณจะซื้อลงทุนก็ผมก็ลองจัดสเปคในปีนั้นนะไปให้พวกร้านประกอบคอมจัดให้นะครับอย่างที่บอกไปราคาประมาณสัก สามหมื่นห้าพัน ถึง ห้าหมื่น บาทเนี่ยก็จะได้สเปคในระดับที่ว่าทำงานสตรีมเมอร์ได้สบายๆทีนี้จอนะครับจอนี้แล้วแต่บุคคลเลยอย่างผมเนี่ยค่อนข้างจะใช้จอใหญ่คือสามสิบสองนิ้วคือทั่วๆไปเนี่ยเขาจะใช้ประมาณยี่สิบสี่กับยี่สิบเจ็ดกันนะครับมันจะเหมาะกับการเล่นเกมมากกว่าแต่ของผมเนี่ยเเน้นในการที่จะต้องสตรีมก็เลยต้องการจอใหญ่นิดนึงนะครับเพราะว่าเราต้องอ่านช่วงอ่านแชทด้วยนะครับคืออันนี้ก็จะท่านผู้ชมท่านผู้ชมเห็นก็คือจะเป็นโปรแกรม stream เนอะซึ่งโปรแกรม stream ก็เนี่ยแหละนะครับปกติเราก็จะใช้ตัวนี้กันนะครับ Streamlabs โอ บี เอส นะครับเอาภาพหน้าจอเกมขึ้นนะฮะแล้วก็มีกล่องแชทมีอะไรนะครับสปอนเซอร์สปอนเซอร์ก็จะขึ้นด้านข้างนั่นเอง ทีนี้ถามว่ามีต้องมีมือถือ iPad กี่อันนะครับผมเนี่ยจะใช้ iPad อยู่สองอันด้วยกันถามว่าทำไมมันต้องแบบสองอันเลยเหรอคือ ไม่ใช่ทุกวันนะครับที่เราจะอยู่ในบ้านเราเองอย่างเดียวคือบางทีเนี่ยเราก็ออกไปทำงานนอกสถานที่ด้วยนะดังนั้นการมี iPad เนี่ยก็เป็นอุปกรณ์อันนึงที่ผมชอบใช้มากๆเพราะว่ามันเล่นเกมสะดวกสบายอ่ะมันใหญ่พอที่จะ ดูได้แบบว่าสำหรับคนที่เริ่มอายุเยอะแบบผมนะปีนี้ก็สามสิบแล้วก็ไม่อยากจะดูอะไรจอเล็กๆนะครับไอ iPad เนี่ยก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์ที่ค่อนข้างจะคุ้มราคานะอย่าง iPad Air ตัวนี้ผมซื้อมาเนี่ยหมื่นกว่าบาทนะครับรู้สึกจะจำไม่ได้จะจำไม่ผิดนะประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทเนี่ยแหละนะครับราคาจะประมาณนั้นซึ่งด้วยราคาประมาณนี้เนี่ยเอ่อเทียบกับมือถือเนี่ยนะครับก็ถือว่าได้สเปคอะไรมาค่อนข้างจะดีมากๆมันเล่นเกมได้ค่อนข้างจะลื่นไหลกว่าด้วยซ้ำแถมมันยังมีโปรแกรมนะครับที่ชื่อว่าไอเนี่ยนะครับ Air Server เนี่ยที่สามารถทำให้ยิงภาพขึ้น stream ได้อีกด้วยปกติเวลาผมสตรีม Summoner War ผมก็จะใช้ตัวนี้แหละนะครับ ต่อมาไมค์นะครับไมค์ผมเนี่ยจะเป็น Blue Yeti นะครับอันนี้คือพี่ออฟแอดออฟทีวีแนะนำมาก่อนหน้านี้ผมใช้ไมค์จากไอตัว อะไรวะ ตัว หูฟังเลยซึ่งมันจะแบบว่าเสียงมันจะคุณภาพมันจะแบบค่อนข้างจะแตกๆนิดนึงนะใช้มานานแล้วด้วยพี่ออฟก็เลยแนะนำว่าเอ้ยลองซื้อไมค์แบบดีๆไปเลยดีไหมก็เลยไปซื้อ Blue Yeti มาอันนี้ราคาประมาณ หกพันเก้าร้อย บาทนะฮะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยถือว่า setting ยากเหมือนกันแต่พอ setting เสร็จแล้วเนี่ยเสียงนุ่มละมุนมากอ่ะ นอกจากนี้เอ่ออย่างหูฟังอะไรพวกนี้นะครับผมใช้เป็นของ Razer นะครับอันนี้คือได้รางวัลมาจากตอนที่ทำแคมเปญกับบริษัทเกมนะครับแล้วเขาให้มาเป็นของสัมมนาคุณผมก็ใช้เอาไว้เวลาแบบว่าต้อง เอ่อใส่หูฟังนั่งเล่นเกมแบบตั้งใจนะครับแล้วก็จะมีแบบหูฟังเอาไว้บ้าง ส่วนคีย์บอร์ดเนี่ยจะเป็นนี่เลยนะครับผมซื้อลองซื้อมาใช้ทั้งแบบของแพงของของที่ราคาแบบไม่แพงมากนะครับอย่าง Dumbo เนี้ยคืออันละ สามสี่ร้อย บาทแต่ว่าดีงามมากคือมันเป็น เอ่อคีย์บอร์ดที่ไม่ได้แพงแต่ว่ามันก็สามารถฟังก์ชันได้ในระดับที่ผมรู้สึกว่าผมไม่ได้ใช้เยอะไงผมใช้แค่แบบพิมพ์นิดหน่อยแล้วก็ใช้ในการคุยโต้ตอบกับคนใน stream พิมพ์คอมมงคอมเมนต์พิมพ์รายละเอียดซึ่งก็บอกว่าเอ้ยมันไม่จำเป็นจะต้องแพงอะไรมากนะครับผมก็ซื้อแค่ราคาประมาณนี้แหละนะครับส่วนเมาส์เออเมาส์นี่สำคัญเพราะว่า เออผมเคยซื้อ ของที่แบบว่า ราคามัน ถูกลงมา แต่ว่ามันก็ไม่ค่อยทนเท่าไหร่ ก็เลยเลือกซื้อยี่ห้อที่หลายๆคนเขาแนะนำกันมานะครับ นักแข่งที่เขาเป็นนักแข่ง e-sport เขาแนะนำมาคือยี่ห้อของ Zowie นั่นเอง ผมใช้รุ่น เอฟ เค วัน นะครับ รู้สึกจะพันกว่าบาทเกือบ สองพัน เนี่ยแหละนะ ใช้มาสักประมาณ สี่ห้า เดือนแล้ว ยอมรับเลยว่ามันดีมากๆ ลื่นไหลสุดๆนะครับ
อ่ะอีกชิ้นหนึ่งนะครับที่สตรีมเมอร์บางคนอาจจะมีก็ได้หรือไม่มีก็ได้นะครับ ก็คือกล้องเว็บแคมหลายๆท่านเป็นสตรีมเมอร์ที่ไม่ได้เปิดหน้าเนอะเออก็ไม่จำเป็นต้องซื้อนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าจะซื้อแล้วเนี่ย อันหนึงที่ผมแนะนำก็คือเนี่ยของ Logitech นะครับ เป็นตัว หนึ่งพันแปดสิบ พี ค่อนข้างใช้ได้ดีนะ ชัด แล้วก็ตัวนี้เนี่ยที่ดีของมันก็คือมันจับหน้าได้แบบว่าไม่เบลออะคือเราขยับไปตรงไหนอะไรยังไงเนี่ยมันไม่มันไม่เหมือนกล้องผมตอนนี้นะครับ <laughs> มันจะเบลอๆนิดนึง แต่ว่าปกติก็คือตัวนี้เนี่ยจะ capture ได้ดีมากๆ แล้วก็ความละเอียดของมันก็อยู่ในระดับที่ดีมากพอที่เราจะใช้สตรีมได้นั่นเองนะครับ ราคาถ้าผมจำไม่ผิด สอง สองพัน มั้งสัก สองพัน ได้นะครับ หรืออาจจะแพงกว่านั้นนิดนึงนี่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็ไปลองดูแล้วกัน ยังใหม่อยู่เลยนะ เพราะว่าอันนี้ผมเพิ่งซื้อมาใช้ได้สักปีหนึ่ง เอาละครับท่านผู้ชมก็ส่วนสุดท้ายนะครับจะเป็นมือถือ Samsung ที่ผมใช้ถ่ายท่านผู้ชมดูอยู่เนี่ยแหละนะครับเออมือถือ Samsung ที่ผมใช้เนี่ยจะเป็นรุ่น Note ยี่สิบ นะครับเออเราซื้อรุ่นค่อนข้างจะแพงนิดนึงเพราะว่าเราต้องเล่นเกมค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็บางเกมก็กินสเปคค่อนข้างสูงด้วยยิ่งเกมช่วงหลังมาเนี่ยกินสเปคแบบกระจุยกระจายมากแบบ เกมมือถืออะแต่เปิดสุดก็บางเกมก็แทบไม่ไหวด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยเออเราก็ต้องมีอุปกรณ์ที่เพียบพร้อมที่จะเล่นได้ให้มันครบทุกเกมนะก็ต้องซื้อลงทุนแพงนิดนึงแต่ว่าเออ Samsung เนี่ยมันมีข้อดีนะครับนอกจากถ่ายรูปสวยนะก็คือเล่นเกมก็โอเคแล้วก็มันมี Samsung DeX ด้วยที่เราสามารถแบบเราเอาสายชาร์จอะเออสาย ยู เอส บี นะครับแล้วก็ไปต่อกับคอมใช่ไหมแล้วเราจะมีโปรแกรมที่ชื่อว่า Samsung DeX เนี่ยที่ทำให้เราสามารถทำงานแบบว่า จากคอมพิวเตอร์เราได้โดยที่เชื่อมกับมือถือเราก็คือมันจะแบบให้โปรแกรมในมือถือเราไปขึ้นบนหน้าจอคอมเว้ยเหมือนเป็นโปรแกรมจำลองขึ้นมาอีกหน้านึงแล้วเราก็สามารถ เอ่อทำงานจากในคอมได้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นอีกอันนึงที่สะดวกดีนะเราสามารถแบบว่าเอ้ยบางทีเอาจอจากหน้าหน้ามือถือเราเนี่ยขึ้นไปบนคอมเพื่อ stream ได้ด้วย ก็เป็นอีกข้อดีอย่างหนึ่งนะฮะ นี่ก็เป็นทั้งหมดแล้วมั้งที่ผมนำมาฝากในวันนี้นะครับหวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะแน่นอนว่าผมไม่รู้เหมือนกันว่าสิ่งที่ออกมาตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆจะชอบมากแค่ไหนหรือว่า เอ่ออยากรู้มากแค่ไหนแต่ว่าอันนี้ก็ผมรู้สึกว่าได้ทำความรู้จักกับเพื่อนๆมากขึ้นแล้วกันนะฮะแล้วก็แน่นอนว่าผมจะเล่าต่อด้วยวันนี้เราพูดถึงอุปกรณ์ในห้องเราไปแล้วใช่ไหมว่าเราใช้อะไรในการ stream บ้างมีอะไรบ้างนะครับ พรุ่งนี้นะครับไม่ใช่พรุ่งนี้ดิผมต้องบอกก่อนว่าผมอาจจะไม่ได้ทำเอ่อ vlog อย่างนี้นะครับทุกวันนะฮะแต่ว่า วันต่อไปผมจะเล่าถึงกับเกี่ยวกับเกี่ยวกับเออ วิถีชีวิตนะครับของสตรีมเมอร์ในหนึ่งวันว่าปกติเราทำอะไรกันบ้างนะครับเราต้อง stream ทั้งวันเลยแล้วเรามีเวลาไปทำนู่นทำนี่มากน้อยแค่ไหนนะครับวิถีชีวิตของไลฟ์สตรีมเมอร์วันหนึ่งงานเยอะแค่ไหนหนักแค่ไหนแล้ว ผมก็จะเล่าต่อไปด้วยว่าแบบเฮ้ยเราจะสามารถหารายได้กับ อาชีพตรงนี้ยังไงนะครับมีวิธีการหารายได้ยังไงบ้างในรูปแบบที่ผมทำอยู่ในทุกวันนี้เดี๋ยวจะมาแชร์ให้ฟังในคลิปถัดไปถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ น่าจะต้องลาไปก่อนหวังว่าจะชื่นชอบคอนเทนต์ที่นำเสนอมาใหม่ๆนะครับผมพยายามเรียนรู้การตัดต่อคลิปวิดีโอผ่านทางแอปพลิเคชันในมือถือต่างๆเพื่อที่ว่าจะได้ทำคลิปออกมาให้มันสวยงามแล้วก็ดียิ่งขึ้นหวังว่าจะอดทนอดใจรอกันนิดนึงเดี๋ยวมีรายการต่อด้วยผมกำลังจะทำแบบสตรีมเมอร์พากินพาไปกินร้านอร่อยๆที่ผมชอบกินนะฮะก็ถ้าชอบยังไงก็อย่างที่บอกฝากกดติดตามกันด้วยนะฮะแล้วเดี๋ยวจะมาแชร์เรื่องราวของไลฟ์สตรีมเมอร์ด้านเกมมือถือคนนี้นะครับให้ฟังเพิ่มเติมเจอกันใหม่ใน คลิปหน้านะครับไปละบ๊ายบาย